ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่เท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอก บางคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาเต็มไปด้วยโอกาส มีเวลาได้พัก มีเวลาตามฝัน แต่สำหรับอีกหลายคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นคือการเอาตัวรอด ตื่นเช้ามาต้องรีบออกไปทำงาน กลับมาค่ำก็ต้องดูแลลูก ดูแลพ่อแม่ที่ป่วย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ แต่ก็ยังต้องยิ้ม เพราะไม่มีสิทธิ์จะหยุดพัก โลกภายนอกอาจเห็นแค่ว่าเขาไม่พยายามพอ แต่ใครจะรู้ว่าแค่อยู่รอดได้ในแต่ละวัน ก็ใช้แรงทั้งหมดที่มีแล้ว อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะคุณไม่รู้ว่าอีกคนต้องแบกอะไรไว้บ้าง และถ้าวันนี้คุณยังไม่ถึงฝั่งฝัน ไม่ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว คุณเก่งมากนะ ที่ยังไม่หยุดเดิน แม้เวลาของคุณจะไม่เท่ากับใคร แต่คุณก็ยังเลือกไม่ยอมแพ้